อย่างที่ผมบอกครับว่าทาง NUBWO X30 TERMINATOR เรียกว่าไม่ได้กักกันเลยทีเดียว ใส่ให้จัดเต็มเลย และมี 3 รุ่นย่อยให้เลือกครับ นั่นก็คือ Blue Switch Red Switch แล้วก็ Brown Switch ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 4PLAY-GAME สำหรับวันนี้เราอยู่กันในรีวิวคีย์บอร์ดของทาง NUBWO ครับ X30 TERMINATOR โอ้โหฟังแค่ชื่อนะ เอ้ย ตั้งชื่อได้เจ๋งดีว่ะสำหรับตัวกล่องเนี่ยทาง NUBWO นะครับดีไซน์เป็นสีม่วงแล้วก็ตรงนี้เป็นสีขาว ผมมองว่ากล่องเนี่ยยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย เรามาดูด้านในกันเลยดีกว่า ไม่เสียเวลาครับ คลิปนี้เราไปกันอย่างรวดเร็วเลยครับ ไปเจอพระเอกของเรากันเลย เปิดกล่องออกมาเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็เจอพระเอกของเราเลยก็คือเจ้าคีย์บอร์ด X30 TERMINATOR ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มีอะไรให้อีก ตรงนี้ด้านล่างนะครับ ก็มีคู่มือ รวมไปถึงอันนี้เอาไว้แกะตัว Keycap นะครับ นี่เผื่อเปลี่ยนหรือว่าดึงออกมาทำความสะอาดสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ คู่มือนะครับคร่าวๆเขาก็จะอธิบายเนาะฟังก์ชันต่างๆ นี่ภาษาไทยก็มีนะครับ เอาล่ะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่ไม่ถนัดในการอ่านคู่มือดูรีวิวในคลิปนี้ได้เลยเช่นเดิมนะครับ ผมรีวิวจัดเต็มครบทุกฟังก์ชันอย่างแน่นอน ความประทับใจแรกครับคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ทำการแกะออกมาจากกล่อง นั่นก็คือแผ่นรองข้อมือคุณผู้ชมดูนี่นะ นี่มีแบบการพับเก็บได้ด้วย คุณเคยมีปัญหาไหมไอตัวแผ่นรองข้อมืออ่ะบางเจ้าแถมออกมานะ แล้วพอเราใช้ไปสักพักอ่ะมันเลื่อนออก เพราะว่ามันไม่มีตัวยึดเข้ากับทางคีย์บอร์ดนะครับ NUBWO แก้ปัญหานี้ให้เราแล้ว โดยการนี่มีแบบพับเก็บแล้วก็ตัวยึดให้เลย สิ่งต่อมาครับที่เราจะพูดถึงเสมอนั่นก็คือในเรื่องของสาย USB ที่เสียบนะ มาดูกันหน่อยคุณภาพสายว่าสายใหญ่สายเล็ก แล้วก็สายถักหรือเปล่านะครับ2ประเด็นนะคุณผู้ชม เรื่องแรกเรื่องของสายเนี่ยสายค่อนข้างหนาแล้วก็ใหญ่เลยนะครับ ซึ่งมีตัวตัดสัญญาณรบกวนด้วยที่ปลายสาย โอเคนะครับ ถามว่าสายถักหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นสายเรียบๆเลย แต่ผมมองว่าความหนาของสายถือว่าผ่านชดเชยกันได้นะครับ ในตรงนี้ รวมไปถึงหัว USB ตรงนี้นะครับ ก็ได้มาตรฐาน USB-A เพิ่มเติมในเรื่องของสายนะครับ 2 ประเด็น 1. ความยาวของสายที่ทาง NUBWO ให้มาเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.8 เมตร หรือว่า 180 เซนติเมตรนั่นเอง เอ๊ะ แปลกๆเนอะ ปกติก็จะให้ 1.5 เมตร 2 เมตร อันนี้ผมพยายามวัดแล้ววัดอีกนะ ได้มาที่ 1.8 เมตร นั่นเองนะครับ อันนี้วัดให้เลยแบบใช้งานจริงๆ อย่างที่2นะครับ อันนี้ดี บางคนเนี่ยวางคีย์บอร์ดใกล้ๆกับอุปกรณ์ที่เราจะไปเสียบใช่ไหม แล้วสายมันยาวเกินไปก็แถมตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเรียกไม่ถูกนะครับ อันนี้ผมเรียกว่าที่เก็บสายแล้วกันนะครับ เอาไว้เก็บสายเนี่ย พันเก็บสายประมาณนี้เนาะ เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการเสียบคีย์บอร์ด เข้ากับอุปกรณ์ของผมเลย สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้บอกกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ เป็น Full Keyboard และมี 3 รุ่นย่อยให้เลือกครับ นั่นก็คือ Blue Switch Red Switch แล้วก็ Brown Switch ครับ เมื่อพูดถึงเรื่องสวิตช์ตรงนี้ผมให้ความรู้คุณผู้ชมเล็กๆ น้อยๆ แล้วกันนะครับ เอาไว้ใช้เลือกคีย์บอร์ด ต่อให้ไม่ใช่ทาง NUBWO ก็สามารถเอาไว้เลือกคีย์บอร์ดได้ทุกรุ่นเลยนะครับ นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างสวิตช์3รูปแบบที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนั่นแหละครับ เริ่มต้นแบบแรก Red Switch ครับ Red Switch เนี่ยจะมีการกดแบบจังหวะเดียว กดแบบเบาๆก็จะสามารถรับคำสั่งได้เลย แล้วก็มีเสียงเบาที่สุด เพราะว่าเป็นการกดแบบ 1 จังหวะ ต่อมาแบบที่ 2 ครับ ก็คือ Blue Switch Blue Switch เนี่ยจะมีเอกลักษณ์ก็คือเสียงการกดที่ดังชัดเจนเลย ซึ่งตัวนี้วันนี้เราอยู่กันใน Blue Switch นะครับ ผมให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆก่อนนะ นี่ครับ เสียงดังเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนมาก และที่สำคัญครับ รูปแบบการทำงานของ Blue Switch ก็จะแตกต่างจาก Red Switch ด้วย ก็คือเป็นทำงานแบบ 2 จังหวะ 2 จังหวะในที่นี้คือไม่ใช่แบบต้องกด 2 ครั้ง ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ภายในของตัวสวิตช์ภายในนะครับ มันจะมีจังหวะอยู่ 2 จังหวะ เมื่อกดลงไปเนี่ย มันก็จะรู้เลยว่า อ๋อ ใช้น้ำหนักมากกว่าเล็กน้อย ใช้คำว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่ว่าสำหรับคีย์บอร์ดเนี่ย มันจะรู้สึกได้ว่ามีความแตกต่างอยู่ในเรื่องของน้ำหนักการกด สุดท้าย Brown Switch ครับ ใครที่มองว่า Red Switch เสียงเบาเกินไป และ Blue Switch เสียงดังเกินไป Brown ครับ จะอยู่ตรงกลาง Brown เนี่ยจะอยู่ตรงกลางระหว่าง Blue กับ Red ในเรื่องของเสียง และรวมไปถึงเรื่องของน้ำหนักการกดด้วย ข้อแตกต่างตรงนี้แหละครับ ผมมองว่าควรจะเลือกให้เหมาะกับคุณผู้ชมเอง เอาล่ะ เมื่อเราได้ความรู้ในเรื่องของสวิตช์ของคีย์บอร์ดแล้วเนี่ย แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกไปวันนี้เราอยู่กันใน Blue Switch ของเจ้า X30 Terminator เนาะ ฟังเสียงกันสักหน่อยไหมครับ ว่าเสียง Blue Switch ตัวนี้เป็นอย่างไร ก็ได้ยินไปแล้วนะครับสำหรับเสียงของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ ส่วนตัวถามว่าผมรู้สึกอย่างไร เฮ้ย ยอมรับครับว่าในปี 2023 คีย์บอร์ด NUBWO เขาพัฒนาไปเร็วมาก ไปกันต่อเลยครับ ดีไซน์ของทาง NUBWO อันนี้ให้คุณผู้ชมดูด้านข้าง จริงๆแล้วถ้าทาง NUBWO ใช้เป็นไฟเส้นแบบเพียวๆแบบเนี้ย มันก็จะถือว่ามีไฟ RGB เส้นหนึ่งธรรมดาธรรมดา แต่พอเขามีเล่นลวดลายแล้วก็ใส่โลโก้ NUBWO เข้ามาด้วย ผมว่าดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ ไปดูกันต่อครับสำหรับด้านหลังของทาง NUBWO ตัวนี้มีตัวเพิ่มระดับความสูงให้เราด้วย นี่สำหรับตรงนี้เพิ่มความสูงได้แค่ระดับเดียวนะครับ ประมาณนี้เลย ผมทดสอบนิดนึงแล้วกันว่าความสูงตรงนี้เพียงพอหรือเปล่า ผมชอบคีย์บอร์ดสูงอยู่แล้ว เอ้ย ได้ถือว่าโอเค ระดับความสูงตรงนี้ถึงแม้จะมีระดับเดียว แต่ก็เพียงพอถ้าใครต้องการเพิ่มระดับความสูงนะครับ ตรงนี้บอกเลย
Okay.
ก่อนที่เราจะไปดูกันครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มีฟีเจอร์เรื่องไฟแสง RGB แบบไหนบ้าง ตอนนี้ผมได้ทำการปิดไฟถ่ายทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟในห้องผมก็สว่างประมาณนี้ เรามาดูกันครับว่าระดับความสว่างมีทั้งหมดกี่ระดับครับ เริ่มต้น โอเค นี้ดับอยู่นะ ระดับที่ 1 ครับ กดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็กดปุ่มขึ้นบนเพื่อที่จะเพิ่มแสง ระดับที่ 1 สว่างประมาณนี้ ระดับที่ 2 ระดับที่ 3 ครับ ระดับที่ 4 ระดับที่ 5 และระดับที่ 6 ครับ โอเค มีการกระพริบแล้วนะครับตรงนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความสว่างคือสูงสุดแล้วนั่นเองนะครับ ประมาณ 5-6 ระดับนั่นเอง และต่อมาครับ มาดูกันว่าไฟวิ่งเร็ว วิ่งช้ามีกี่ระดับนะครับ เริ่มต้นผม โอเค อันนี้คือเริ่มเลยนะครับ วิ่งช้าที่สุด สังเกตนะ ความวิ่งช้า เฮ้ย มันก็ดูดีนะ วิ่งช้าส่วนตัวของผมเวลาคีย์บอร์ดไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่ผมชอบให้มันวิ่ง แต่มันวิ่งช้าที่สุด เพราะว่ามันจะดูแบบมีลูกเล่นบ้าง แต่ไม่มากจนเกินไป เอาละมาดูกันนะครับ ระดับที่2ระดับที่3ครับ ระดับที่4ระดับที่5อุ้ยยังไม่หมดเหรอ ระดับที่6หมดยังอ่ะ ยังไหม ระดับที่7ครับ โอเค เหมือนมีกระพริบแล้วนะ มี7ระดับครับ ต่อมาในเรื่องของไฟ RGB ครับคุณผู้ชม อย่างแรกสุดเลยครับ ไฟมีให้เลือกสีไหนบ้าง มาดูกันเลยครับ อันนี้เป็น RGB นะ ถ้าเป็นสีเดี่ยวๆ มาดูกันครับ เริ่มต้นสีแรก นี่ ผมจะไล่คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ว่ามีสีอะไรบ้างโอเคครับ กลับมาที่ RGB ของเราแล้ว ว้าว มีให้เลือกสีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และต่อมาครับก็คือลูกเล่นของไฟ มีแบบไหนบ้าง ตรงนี้หลักๆนะ ใครที่ต้องการปรับลูกเล่นไฟที่ปุ่ม Insert Home Page Up Page Down แล้วก็ Delete นะครับ ตรงนี้เป็นลูกเล่นไฟหมดเลย ส่วนเมื่อกี้ที่ผมปรับสีไฟนั่นก็คือปุ่ม pause นะครับ ทุกครั้งเราต้องกดปุ่มฟังก์ชันก่อนเสมอที่นิ้วชี้ของผมตรงนี้นี่คุณผู้ชมนี่กดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้ก่อนเสมอ เอ้ยขอไป กดที่ปุ่มนี้นะครับ ฟังก์ชัน FN นี่แหละ กดค้างไว้ก่อนเสมอ แล้วค่อยกดฟีเจอร์ต่างๆบนคีย์บอร์ด สังเกตง่ายๆ ฟีเจอร์พวกเรื่องแสงเนี่ย มันจะอยู่โซนนี้นี่โซนตรงแถวๆนี้แหละนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ฟีเจอร์แรกในเรื่องของลูกเล่นแสงนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ฟังก์ชันปุ่ม insert นะครับ นี่ลูกเล่นนี้นะ บางคนบอก เอ๊ะแสงนิ่งๆเลยครับ ใจเย็นๆ กดปุ่ม นี่ <laughs> โอเค ลูกเล่นแรกนะครับ ไปต่อกันที่ลูกเล่นที่2ครับ ฟังก์ชันแล้วกดปุ่ม Home อันนี้ไม่มีลูกเล่นในการกดนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเปลี่ยนแสงของมันได้ด้วยนะ โดยการกดฟังก์ชันแล้วก็กลับไปที่ปุ่ม pause แบบนี้ มันก็จะกลายเป็นไฟ breathing ที่มีแสงต่างๆที่เราเลือกนั่นเองครับ ไปต่อในรูปแบบไฟในรูปแบบที่3กันเลยครับ ฟังก์ชันแล้วก็ page up มาดูกันครับว่ากดแล้วมีอะไรหรือเปล่า อ๋อ อันนี้คือไฟ RGB ทั่วทั้งคีย์บอร์ด โดยที่ ไม่มีรูปแบบลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้แอบมีเหมือนกับ breathing เล็กๆด้วยนะ และไปต่อครับในฟีเจอร์ที่ 4 ฟังก์ชัน delete อ๋อ เป็นแบบไฟวิ่งจากซ้ายไปขวา ผมขอลองกดอีกครั้งนะ เฮ้ย ไฟไล่ลงนะครับ เฮ้ย มีวิ่งลงด้วย เมื่อกี้ซ้ายไปขวา อันนี้วิ่งลงบนลงล่าง มาต่ออีกครั้งหนึ่ง อันนี้แบ่งเป็น 2 โซนนะครับ ขวาไปซ้ายจากตรงนี้แบบเหมือนดูมือของผมคุณผู้ชมนะครับ ขวาไปซ้ายโซนบนก่อนปุ๊บ แล้วก็โซนล่างซ้ายมาขวา แล้วก็วนเป็นสี่เหลี่ยมๆประมาณนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม กดปุ่มฟังก์ชันแล้ว delete เนี่ย รูปแบบแสงมีให้เลือกเยอะมากนะครับ คุณผู้ชมตรงนี้ผมขออนุญาตกดนะคุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เนี่ย วันนี้ก็ติดขึ้นมาทีละปุ่มอ่ะ สุดท้ายครับ ฟังก์ชันแล้วก็กดปุ่มเพจดาว ประมาณนี้เนาะในเรื่องของแสง อย่างที่ผมบอกครับว่าทาง NUBWO X30 TERMINATOR เรียกว่าไม่ได้กักกันเลยทีเดียว ใส่ให้จัดเต็มเลย อีกหนึ่งฟีเจอร์ของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ ซึ่งมันเป็นคำโปรโมทของคีย์บอร์ดตัวนี้ด้วยนะเขาเป็นจุดขายของคีย์บอร์ดตัวนี้นั่นแหละครับ ผมไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะ เขาบอกว่ามันเป็นคีย์บอร์ด Anti Ghost 100% เราสามารถกดปุ่มทุกตัวพร้อมกันได้ พิสูจน์กันแบบง่ายๆ เริ่มจาก 3 ปุ่มพร้อมๆกันก่อนนะครับ อุ้ย จริงว่ะ 1 2 3 4 5 6 เฮ้ย เอาเรื่อง งั้นผมขออนุญาตนะ Enter ลงมาอีกหนึ่งบรรทัด เป็น ASD คู่กับ 1 2 3 แล้วกัน คือต้องออกมา 6 ปุ่มนะ 1 2 3 อ้าวเอานั่นไง AS 1 2 D 3 ว้าว ของจริงว่ะ งั้นอีกสักนิด อีกสักนิด <laughs> เหมือนสนุก เหมือนสนุก <laughs> แต่เพื่อเป็นการทดสอบให้คุณผู้ชมนั่นแหละครับ อันนี้เป็น ZXC กับ 789 นะ นี่ครับ ZXC 789 มาครบ โอ้ ฟังก์ชัน Anti Ghosting สมแล้วที่เขาโปรโมทนะครับทำงานได้จริง แต่บางคนบอกกดให้ดูทุกปุ่มได้ไหมครับ เอาจริงๆนะ เอาแค่นี้พอ ผมมองว่าคงไม่มีใครอ่ะที่กดแบบ พร้อมๆกันเกิน 10 ปุ่มหรอก แค่ 6 ปุ่มอันเนี้ยทดสอบให้เห็นคร่าวๆกันก็พอ เอาพอดีพอดีนะครับ สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับ ก่อนที่เราจะไปสรุปกันนั่นก็คือวัสดุที่ใช้เป็น top case ของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นี่ครับ บริเวณที่ผม นิ้วผมที่ชี้อยู่เนี่ยรวมไปถึงตรงนี้ด้วยนะเนี่ยตรงนี้นะครับ เห็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมเป็นโลหะอลูมิเนียมในรูปแบบด้านด้วย ว้าว ไม่ใช่พลาสติกนะครับ แต่ว่าในส่วนของที่รองข้อมือตรงเนี้ยเนี่ยที่ข้อมือของผมเนี่ยครับ อันนี้เป็นพลาสติกไม่ว่ากันหลักๆ อันนี้เป็นอลูมิเนียมถือว่าผมให้ผ่านเลยนะ และแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะสรุปกัน สิ่งที่ผมอยากบอกคุณผู้ชมนั่นก็คือราคาครับสำหรับราคาของ NUBWO X30 TERMINATOR ตัวนี้อยู่ที่ 1,350 บาทครับ และย้ำอีกครั้งมีรูปแบบสวิตช์3รูปแบบ Blue Red และก็ Brown เลือกให้เหมาะกับคุณผู้ชมนะครับ ชอบเสียงดังประมาณไหน ชอบ feeling การกดแบบไหน เลือกให้เหมาะกับตัวเอง และอีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมเกือบจะลืมบอกคุณผู้ชม นั่นก็คือ ตัวนี้มีให้เลือกสีขาวด้วยนะครับ เอาล่ะ มาสรุปกันเลยครับคุณผู้ชม อย่างแรกสุดครับที่ผมอยากบอกคุณผู้ชม เมื่อเอาราคามาเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ในฟีเจอร์ที่ให้มา NUBWO จะมีราคาที่ถูกกว่าเสมอ อันนี้ดีมากๆนะครับ แต่ว่าถามว่าถูกที่สุดหรือเปล่า อาจจะยังไม่ใช่ แต่ถามว่าถูกไหม ผมสามารถเรียกคำนี้ได้เลยว่าถูกกว่าแน่นอนในฟีเจอร์ที่เท่ากัน ในรูปแบบที่คีย์บอร์ดคล้ายๆกัน รวมไปถึง วัสดุที่ใช้ ไม่ขี้เหร่เลย ตัวฝารองข้อมือ อาจจะเป็นพลาสติกไม่ได้เกรดดีอะไรมากมาย แต่ให้มาด้วย ผมย้ำเสมอ ณ วันนี้ผมรีวิวคีย์บอร์ดมาเยอะ แผ่นรองข้อมือถ้าคุณเคยใช้สักครั้ง ไม่ต้องดีมากมายหรอกครับ เหมือนผมเนี่ยจะติดใจไปเลยไอ้แผ่นรองข้อมือตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมจะเลือกคีย์บอร์ดที่มี ตัวแผ่นรองข้อมือเสมอ โอเค แถมมาให้ถือว่าดีครับ ต่อมาครับในเรื่องฟีเจอร์แสงสี NUBWO ในปัจจุบัน แสงสีไม่แพ้แบรนด์ใหญ่ๆ ดังๆเลยครับ ไฟ breathing ไฟวิ่ง รูปแบบต่างๆ เปลี่ยนสี RGB ทำได้หมด ผมใช้คำว่าทำได้หมดเลยครับ เรื่องแสงสี เยี่ยมไปเลยครับ ผมให้ 2 นิ้วเลย และสุดท้ายในเรื่องของมาโคร อันนี้ผมทำคลิปแยกไปอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ เห็นคีย์บอร์ดเขาถูกสุดอะบางคนบอกไม่มีมาโครหรือเปล่า มีครับ และไปดูกันในอีกคลิปนึงได้เลยนะครับว่ามาโครของทาง NUBWO นั้นทำอะไรได้บ้าง มากน้อยขนาดไหน สรุปสุดท้ายโดยรวมนะครับ ผมมองว่าคีย์บอร์ดของทาง NUBWO เนี่ยในปัจจุบัน เขาสู้กับแบรนด์ใหญ่ๆได้แล้ว นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลย สำหรับเราผู้บริโภค ยิ่งมีตัวเลือกเยอะเท่าไหร่ เขาก็จะแข่งขันกันเยอะมากขึ้น ผู้ที่ได้รับประโยชน์มากที่สุด เรานั่นเองครับคุณผู้ชมผู้บริโภคนั่นแหละนะครับ แข่งกันเยอะๆเลยผมชอบนะครับ และแน่นอนครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบในการรีวิวจัดเต็มของทาง 4PLAY-GAME ก็สามารถให้กำลังใจเราได้ง่ายๆ ด้วยการกดไลค์และกดติดตาม รวมถึงกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ และหากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในการรีวิวครั้งถัดไป สวัสดีครับ